ข้อที่ 29 ครับ เขาบอกว่ามีข้อมูลของตัว fx มาให้นะครับ fx จะมีค่าเท่ากับมี 2 ช่วงครับ ax กำลัง2บวก bx บวก4แล้วก็ช่วงที่ 2 คือ 4x บวก c ช่วงข้างบนคือ x ต้องมากกว่าเท่ากับ 0 ช่วงข้างล่างคือ x น้อยกว่า 0 และเขาก็บอกมาให้ว่าตัวของ fx เนี่ยนะครับเป็นฟังก์ชันต่อเนื่อง ดังนั้นฟังก์ชันต่อเนื่องก็แสดงว่า f0 นะครับลิมิต x เข้าใกล้0ลบนะครับแล้วก็ลิมิต x เข้าใกล้0บวกเนี่ยมันจะมีค่าเท่ากัน เพราะว่าในโจทย์เนี่ยตัวเลข0จะเป็นตัวรอยต่อให้เลือกระหว่างตัวบนกับตัวล่าง f0 ก็คือใช้ตัวข้างบน ดังนั้นแทนค่า x เท่ากับ0ลงไปเกลี้ยงเลยครับ ตัวข้างบนพอแทนค่าเข้าไปปุ๊บจะเหลือแค่เลข4ตัวเดียว ส่วนลิมิต0ลบก็คือน้อยกว่า0ให้ใช้ตัวข้างล่าง จากตัวของ 4x บวก c แทนค่า x ที่เป็นเลข0เข้าไปนะครับ จะเหลือแค่ตัว c ตัวเดียว ส่วนลิมิต x เข้าใกล้0บวกคือใช้ตัวข้างบน ไม่ได้ต่างอะไรกับตัวของ f0 เลย ค่าเท่ากัน ดังนั้นนั่นก็คือหมายความว่าถ้าเป็นฟังก์ชันต่อเนื่อง ก็แสดงว่า 4 ต้องมีค่าเท่ากับตัว c นั่นเองนะครับ ตัวเดียวกัน ตอนนี้เราได้แล้วว่ามันคือเลข 4 เพราะฉะนั้นก็จะเปลี่ยนตัว c ตัวนี้ slash ตัดปุ๊บเป็น 4 แทนนะครับแบบนี้ ทีนี้ข้อมูลต่อมาเขาก็บอกมาให้ว่า f' 3แล้วก็บวกด้วย f 3เท่ากับ45 f' 3บวกด้วย f 3ได้ 45 ก่อนที่จะดิฟเราต้องเลือกก่อนว่าเราจะตัวไหนมาใช้ ซึ่ง x ที่เป็นเลข3เนี่ยมันคือต้องใช้ตัวข้างบนครับ เพราะว่า x มันมีค่ามากกว่าเท่ากับ 0 ดังนั้นจาก f(x) ธรรมดาก็คือกลายเป็น ax กำลัง2บวกด้วย bx บวก4แทนด้วยเลข3เข้าไปก่อน กลายเป็น 9a บวกด้วย 3b บวกด้วย4นะครับ เก็บไว้ตัวที่ 1 ส่วนตัวที่ 2 ก็คือ diff f x จะได้กลายเป็นตัวของเขียนผิดอันต้องเป็นตัวนี้ครับ โยกมานี้ชึบ diff กลายเป็น 2ax บวกด้วยตัว b แล้วก็แทน x ด้วยเลข 3 เข้าไป กลายเป็น 6a บวกด้วย b แล้วเขาบอกว่า 2 ตัวเนี้ยถ้าเราเอามาบวกกันแล้วเนี่ยมันจะจับเท่ากับ 45 เพราะฉะนั้นบวกกันจะได้กลายเป็น 15a บวก 4b บวกด้วย 4 เท่ากับ 45 15a บวกด้วย 4b จับเท่ากับ 41 นะครับ ได้มาเป็น 2 ตัวแปร เก็บไว้ก่อนทำอะไรไม่ได้นะครับ มันเลยเหลือข้อมูลอีก 1 ตัวก็คือตัวของช่วงอินทิเกรตนะครับ ช่วง 0 1 ของตัว fx อินทิเกรตช่วง 0 1 เนี่ยมันคือ มีค่ามากกว่า0นะฮะช่วงอินทิเกรตช่วง 0 1 คือมีค่ามากกว่าเท่ากับ 0 แสดงว่าต้องใช้ ตัวข้างบนเช่นเคยต้องใช้ตัวข้างบนเช่นเคย เพราะฉะนั้นมันคืออินทิเกรตจำกัดเขตของ ax กำลัง2บวกด้วย bx แล้วก็บวกด้วย 4 ดังนั้นพออินทิเกรตเข้าไปแล้วจะได้กลายเป็น ax กำลัง3ส่วน3บวกด้วย bx กำลัง2ส่วน2บวกด้วย 4x แล้วก็ slash 1กับ0แล้วก็จับเท่ากับ9ส่วน2แทน x ที่เป็นเลข1ครั้งหนึ่ง แทน x ที่เป็นเลข0อีกครั้งหนึ่งแล้วก็เอามันมาลบกัน ดังนั้นเมื่อเราแทน x ที่เป็นเลข1เข้าไปปุ๊บจะได้กลายเป็น a ส่วน3บวกด้วย b ส่วน2บวกด้วย4แล้วก็ลบออกด้วย0เพราะว่าที่ไหนมี x ที่นั่นเปลี่ยนเป็น0หมดเลย0เรียบเลยก็เหลือกลายเป็น0นั่นเองนะครับ จับเท่ากับ9ส่วน2ทำ คอลนอ3กับ2คอลนอคือ6เอา6คูณตลอด จะได้กลายเป็นว่า 2a บวกด้วย 3b บวกด้วย24มีค่าเท่ากับ27แล้วก็ย้าย24ไปลบเหลือ3ต้องแก้2สมการ2ตัวแปรนะเพียงแต่ว่ามันขึ้นอยู่ว่าเราจะให้อะไรมันมาเท่ากันก่อนแค่นี้ เอาตัวของ b เท่านะครับ เริ่มจากสมการนี้คูณด้วย3ตลอดทั้งสมการเข้าไป จะได้กลายเป็นว่า 45a นะครับบวกด้วย 12b เท่ากับ123ส่วนสมการที่2ให้คูณด้วย4เข้าไปนะครับเพื่อจะให้เป็น 12b เหมือนกัน จะได้กลายเป็น 8a บวกด้วย 12b 4 32แล้วก็เอามาลบกันครับ ดังนั้นเอามาลบกันเหลือ 37a เท่ากับ111เพราะงั้น a จะได้3และค่า a ที่เป็น3เนี่ยแทนลงไปในสมการไหนก็ได้นะเพื่อจะหาค่าตัว b ออกมา เลือกแทนด้านล่างก็แล้วกันนะครับแบบนี้ แทนค่า a ที่เป็นเลข3ลงไปแทน a เท่ากับ3จะได้กลายเป็น236บวก 3b เท่ากับ3 3b ได้ลบ3 b เท่ากับลบ1แบบนี้ a ได้3 b ได้ลบ1ที่เหลือ ขึ้นอยู่กับว่าโจทย์จะถามอะไรเรา ดังนั้นตอนนี้เราสามารถบอกได้แค่ว่า a เป็น3 b เป็นลบ1สามารถสรุปได้ดังนี้ครับ fx จะมีค่าเท่ากับมีให้เลือก2ตัว ตัวข้างบนคือ ax กำลัง2แล้วก็บวกด้วย bx ก็เปลี่ยนกลายเป็นลบ x แล้วก็บวกด้วย4ใช้ข้างบนก็ต่อเมื่อ x ต้องมากกว่าเท่ากับ0แล้วก็ ตัวข้างล่างมันคือตัวของ 4x บวก c ก็กลายเป็น 4x บวก4ไปแล้วจะใช้ก็ต่อเมื่อ x ต้องน้อยกว่า0โจทย์ ถามว่า FA บวกด้วย FB บวกด้วย FC A คือเลข3 F3 B คือลบ1แล้วก็ C คือเลข4แบบนี้ F3 ควรใช้ตัวข้างบนนะครับ 3x กำลัง2ลบ x บวกด้วย4แล้วก็ตัวของ f ลบ1ควรใช้ตัวข้างล่างเป็น 4x บวก4 f4 ควรใช้ตัวข้างบน แต่ว่าต้องแทนค่านะครับไม่ใช่มาหักล้างกันนะแทนค่านะครับ แทน x เท่ากับ3ลงไป ตัวตรงกลางคือแทน x เท่ากับลบ1ลงไป ตัวทางขวาคือแทน x เท่ากับ4ลงไปและที่เหลือก็คือเป็นการคำนวณเลข3กำลัง2ได้9 9 3 27ลบ3บวก4ได้ออกมากลายเป็น28แทนลบ1เข้าไปกลายเป็น4คูณด้วยลบ1บวก4 0นะครับ แล้วก็แทน x ด้วยเลข4เข้าไป4กำลัง2ได้16 16 3 48ลบ4บวกกับ4ก็เลยเหลือ48นั่นเอง เพราะฉะนั้น28บวกกับ48ได้76นั่นเองครับข้อนี้0ไม่ต้องบวกแล้วนะครับ คำตอบคือ76ข้อนี้อาจจะมากขั้นตอนไปหน่อยแต่ว่าไม่ได้ใช้เทคนิคอะไรซับซ้อน diff บ้าง integrate บ้างจำกัดเขตบ้างแทนค่าเข้าไปอย่าลืมนะครับบวกลบคูณหารทำให้เราผิดมานักต่อนักแล้วระวังเรื่องการคำนวณเลขดีๆนะ ข้อนี้ก็เลยตอบ76จ้า โอเคครับ แล้วก็เราไปดูข้อถัดไปกัน